สวัสดีค่ะ หอยหวานนะคะเป็นสัตว์อีกชนิดหนึ่งนะคะที่มีราคาค่อนข้างสูงค่ะ เกษตรกรหลายรายก็สนใจที่อยากจะเลี้ยงนะคะ เพื่อนเกษตรวันนี้พามาอยู่ที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงชายฝั่งประจวบคีรีขันธ์ค่ะ พามาชมวิธีการเลี้ยงหอยหวานให้ได้คุณภาพดีกันค่ะ ไปอะไรอย่างนี้นะ หอยหวานเป็นหอยทะเลฝาเดี่ยวชนิดหนึ่ง เปลือกหนารูปไข่ ผิวเรียบสีขาวมีลวดลายสีน้ำตาลเข้ม อาศัยอยู่ตามพื้นทะเลที่เป็นทรายหรือทรายปนโคลน หอยชนิดนี้กำลังเป็นที่ต้องการของตลาดเนื่องจากรสชาติถูกใจผู้บริโภคค่ะ ตอนนี้นะคะดิฉันยืนอยู่กับพี่สุภการนะคะ ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ที่ดูแลในเรื่องของการเลี้ยงหอยหวานนะคะพี่สุภการสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
พี่สุภการการเลี้ยงหอยหวานให้ได้คุณภาพดีเนี่ยค่ะ มันต้องมีขั้นตอนยังไงบ้างคะ
ขั้นตอนแรกเลยนะครับก็คือ การรวบรวมพ่อแม่พันธุ์จากธรรมชาตินะครับ
ค่ะ
พ่อแม่พันธุ์ที่เราใช้นะครับก็จะเป็นพ่อแม่พันธุ์ที่มีความยาวเปลือกนะครับตั้งแต่5เซนติเมตรขึ้นไปนะครับแล้วเราก็จะเอาพ่อแม่พันธุ์นี้ไปขุนเลี้ยงในถังที่เราปูพื้นด้วยทรายนะครับเราก็ให้ปลาข้างเหลืองนะครับเป็นอาหารนะครับหอยหวานเขาก็จะไข่ออกมานะครับเป็นฝักเป็นแคปซูลนะครับเราก็จะรวบรวมฝักไข่เขานะครับมาใส่ตะกร้าลอยน้ำนะครับในถังฟักไข่นะครับตรงนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถังฟักไข่เราก็จะฟักเป็นประมาณ 5-7 วันนะครับลูกหอยก็จะทยอยออกมาจากแคปซูลนะครับก็จะรวบรวมลูกหอยตรงเนี้ยเข้าไปอนุบาลในโรงเพาะฟักนะครับก็ในโรงเพาะฟักเนี่ยเราก็จะมีการถ่ายน้ำวันเว้นวันนะครับเราก็ให้แพลงก์ตอนพืชนะครับหรือสาหร่ายเซลล์เดียวนะครับอาหารนะครับก็จะอยู่ในโรงเพาะประมาณ
ค่ะ ค่ะ
13-15 วันนะครับลูกหอยก็จะลงเกาะพื้นนะครับเราก็จะรวบรวมลูกหอยที่ลงเกาะพื้นเนี่ยไปอนุบาลในถาดที่เราปูพื้นด้วยทรายนะครับแล้วก็ให้เนื้อปลาข้างเหลืองเป็นอาหารนะครับแล้วก็ เลี้ยงจนลูกหอยมีขนาดตั้งแต่2มิลลิเมตรขึ้นไปก็จะจำหน่ายลูกพันธุ์ให้กับเกษตรกรครับผม
ค่ะ พี่สุภการอย่างต้นทุนในเรื่องของการลงทุนการเลี้ยงหอยหวานเนี่ยค่ะมันมีต้นทุนอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่คะ
ครับ ก็ลูกพันธุ์ที่เราขายอยู่นะครับถ้าเป็นลูกพันธุ์ขนาด2มิลลิเมตรเนี่ยจะอยู่ที่ตัวละ5สตางค์นะครับส่วนลูกพันธุ์ที่ขนาด5มิลลิเมตรจะอยู่ที่15สตางค์ครับผม
ค่ะ หอยหวานจะขยายพันธุ์ด้วยการวางไข่ลักษณะคล้ายฝัก ครั้งละประมาณ 20-70 ฝัก โดยในช่วงเดือนมกราคมถึงมีนาคมของทุกปีจะวางไข่ได้มากที่สุด การให้คำแนะนำกับเกษตรกรที่จะนำไปเลี้ยงเนี่ยในเรื่องของการจัดเตรียมสถานที่ควรจะเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ก็สถานที่นะครับก็ จะต้องมีโรงเรือนนะครับแล้วก็มีระบบน้ำทะเลนะครับสามารถที่จะสูบน้ำทะเลขึ้นมาเพื่อที่จะ
ค่ะ
เปิดให้ไหลผ่านบ่อหอยหวานได้ตลอดเวลานะครับแล้วก็เรื่องของอาหารนะครับ
ค่ะ การเลี้ยงนี่ค่ะมีช่วงไหนที่ต้องระวังเป็นพิเศษไหมคะ
ก็จะมีช่วงลูกหอยว่ายน้ำตรงนี้นะครับก็จะต้องระวังเรื่องความสะอาดนะครับเพราะว่าถ้าไม่สะอาดพอเนี่ยก็จะเกิดเชื้อโปรโตซัวนะครับก็จะไปทำลายลูกหอยแล้วก็จะมีพวกแบคทีเรียนะครับเข้าไปทำลายลูกหอยทำให้ลูกหอยตายความสะอาดของพื้นทรายที่เขาใช้ปูนะครับจะต้องมีการ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
กวนทรายนะครับเพื่อพลิกทรายที่อยู่ชั้นล่างขึ้นมาได้รับออกซิเจนทางด้านบนไม่ ทรายที่อยู่ทางด้านล่างจะเน่านะครับแล้วก็เรื่องของอาหารนะครับ เราจะให้อาหารตอนเช้านะครับแล้วพอตอนเย็นเนี่ยครับเราจะต้องเก็บเนื้อปลาที่เหลือออกจากบ่อให้หมดนะครับไม่งั้น
ค่ะ
จะทำให้น้ำเน่าได้ครับ
สำหรับเกษตรกรที่สนใจอยากจะเลี้ยงหอยหวานต้องศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนเพื่อให้คุ้มค่ากับการลงทุนค่ะ